สวัสดีค่ะ วันนี้มากรอกน้ำให้ย่ากันค่ะ
อืม ได้หนึ่งขวดแล้ว ปิดดีๆนะ อืม
โอ้ย
ขวดต่อไป พนักงานกรอกน้ำตั้งใจมากเลย กรอกแบบสบายชิวๆ วันนี้จะกรอกกี่ขวดเนาะ อ่า ไม่ไหวแล้ว อืม ได้กี่ขวดแล้ว ได้กี่ขวดแล้วคะ
ได้สามขวดแล้ว
ได้สามขวดแล้ว อืม
ฝาหล่นค่ะ
ฝาหล่น
จะไปเอาฝาก่อน
อ่า เห็นไหม เดี๋ยวคุณพ่อเอาไว้นะ เดี๋ยวคุณพ่อไปล้างให้ ต้องตั้งใจนะ อย่าดิ้นเลย ถ้าดิ้นมันก็หลุดเนี่ย ใช่ไหม เอาดีๆนะ เดี๋ยวหก <laughs> ให้มันมีความสนุก เออ มีความสุข
กินเค้กก็ได้เนาะ
<laughs>
กินแต่
ได้เล่นด้วยใช่ไหม
ได้
เออ
แต่น้ำพด
ลิ้นด้วย
บอกให้พ่อสั่งมาเดี๋ยวได้กินแต่
ได้กี่ขวด
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า บายบายจุ๊บจุ๊บ